แกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง
ไก่จะเนื้อจะนุ่มแล้วก็แน่นมากครับ ตอนนี้ถือว่าใช้ได้ครับ
ผ่าน
เยี่ยมครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องนิดนานาสาระนะคะ วันนี้เราจะชวนมาทำกับข้าว ซึ่งมันเป็นเมนูที่ง่ายๆ ใครๆก็สามารถทำได้ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงกันก่อนนะคะ อาจจะมีไก่เนื้อไก่ จะเป็นสะโพกก็ได้นะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ นำไปล้างด้วยเกลือ คลุกเคล้า แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อเกลือจะช่วยดับกลิ่นคาวของไก่ได้ค่ะ หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองเราซื้อมาจากร้านในหมู่บ้าน หน่อไม้ดองให้เพื่อนๆชิมดูก่อนนะคะว่าหน่อไม้ที่เราซื้อมามีรสมีรสเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวนะคะ ถ้าเรา มีความเปรี้ยวน้อยอย่างเงี้ย ให้เราใส่น้ำของหน่อไม้ดองลงไปด้วย เพื่อจะเพิ่มความเปรี้ยว แต่ถ้าหน่อไม้ดองที่เราซื้อมามันมีรสเปรี้ยวอยู่แล้ว เปรี้ยวมาก เราก็จะเอาไปล้างน้ำหรือว่าไม่ต้องใส่ น้ำของหน่อไม้ดองลงไปนะคะ มันจะได้ไม่เปรี้ยวมาก อ่า ต่อมา ตะไคร้ประมาณสอง สองต้น ใบมะกรูด ใบแมงลัก พริก พริกแห้งวันนี้เราจะใช้เป็นพริกแห้ง พริกตัวนี้จะไม่เผ็ดนะคะเพื่อนๆ เราจะเพิ่มสีสันให้มันมีแบบสีแดงๆหน่อยเนี่ย มันจะเพิ่มความน่ากินของอาหาร นี่ พริกที่ทำให้เผ็ดคือนี่ พริกจินดาแดง ตากแห้ง หนึ่งเม็ดเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใช้กระเทียมสามกลีบ สาเหตุที่เราไม่ใช้ พริกจินดาแดงแห้งหลายเม็ด เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไป แกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองอ่ะ มันจะมีความเผ็ดของมันอยู่ในตัวอยู่แล้ว ถ้าเรายิ่งใส่พริกเยอะ มันก็จะทำให้ เผ็ดมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างผักกันเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มรวนไก่กันก่อนนะ เราจะใส่น้ำมันเข้าไปนิดนึงเพื่อไม่ให้ไก่มันติดกระทะนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็นำเครื่องแกงที่เราโขลกเมื่อกี้ เอามาใส่ตอนรวนด้วยนะ จะได้หอมๆ เดี๋ยวพอไก่เริ่มสุกอ่ะ เราจะใส่หน่อไม้ดองลงไป วันนี้หน่อไม้ดองของเรา จะไม่ต้องล้างน้ำ เพราะว่ามันไม่ค่อยเค็ม เอ้ย มันไม่ค่อยเปรี้ยว ก็ใส่เลย ใส่น้ำลงไปนิดนึง เพื่อเพิ่มความเปรี้ยว เนี่ยค่ะ เวลาเราเติมพริกแห้งอ่ะ สีมันก็จะแดงสวยน่ารับประทาน เครื่องปรุงของเราวันนี้ก็จะมี เกลือปลายเกลือปลายช้อนแล้วก็ รสดีนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนมันสุกกัน พอไก่สุกแล้วเราจะเคี่ยวไก่ต่อนะคะ จะให้ไก่นุ่ม จะให้น้ำมันในไก่ออกมา มันถึงจะอร่อย กลมกล่อมนะคะ เคี่ยวต่อไปอีกสักหน่อยค่ะ เห็นไหมคะ น้ำสีแดงจากพริกแห้งของเรานี่เอง แกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง ชิมกันก่อน ร้อนอยู่เลยนะ เราต้องเป่าก่อน อืม มี มีเปรี้ยว แล้วก็มีเค็มนิดนึง ไม่เผ็ดนะคะ เด็กกินได้ ลูกชายชอบ อร่อยค่ะ เยี่ยมค่ะ